เทพทู .com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิ้งนี้ได้คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนมสวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันในเกม granado espada นะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำ4วิธีการวาร์ปในเกมนี้กันนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับอย่างที่รู้กันนะครับผมว่า granado espada เนี่ยเป็นเกมที่มี quest เยอะมากๆนะครับผมแล้วก็หนึ่งในวิธีที่เราจะไปหา quest นั่นคือการวาร์ปนั่นเองนะผมซึ่งแน่นอนว่าการเดินก็ไปถึงแหละนะครับแต่ปัญหาคือบาง map มันเดินไกลๆนะครับผมวันนี้เราก็เลยมาแนะนำวิธีการวาร์ปต่างๆของเกมเกมนี้กันนะครับผม วิธีการแรกนะครับผมก็ใช้ waypoint ในการวาร์ปนะครับผมซึ่ง waypoint เนี่ยมันจะอยู่ที่เครื่องหมาย W ในแต่ละเมืองนะครับผมวิธีการเปิด map อันนี้ขึ้นมาก็คือกด Alternate Z ขึ้นมานะครับผมแล้วก็หาเนี่ยเครื่องหมายเนี่ยจุดวาร์ปเป็นรูปตัวสีส้มๆ W ตรงนี้นะครับผมแล้วมันก็จะวิ่งไปนะครับคลิกในแผนที่เลยเดี๋ยวมันวิ่งให้เองนะฮะ โอเคอันนี้คือสิ่งแรกที่เราต้องรู้นะครับผมก็คือการวาร์ปนั่นเองนะฮะ นี่จุดวาร์ปนะผมจุดวาร์ปพวกนี้นะผมก็จะไปเมืองหลักๆที่เราไปได้นะผมเช่นรีบ็อกไซต์นะครับท่าเรือโคอิมบราเมืองอุสนะครับผมค่ายทหารอัสทัวนะครับผมซึ่งอันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะต้องเดินทางไปที่นั่นก่อนนะครับผมแล้วถึงจะเปิดวาร์ปขึ้นมาได้นะฮะนอกจากวาร์ปเมืองแล้วนะผมยังมีวาร์ป field ด้วยนะครับผมก็จะเอาพื้นที่ใกล้ๆกันนะครับผมก็เอามาใส่ให้เรานะผมคือบางที่เนี่ยเรียกว่าเราไม่เคยไปแต่เราก็สามารถวาร์ปได้เช่นกันนะผมจำได้ว่าเคยไปทำ quest ที่ท่าเรือโคอิมบาแล้วมันให้วาร์ปไปโบราณสถานเลยก็มีนะครับแบบไม่เคยไปนะครับก็วาร์ปมาตรงนี้นะครับอันนี้คือวิธีหนึ่งนะครับผมวิธีการใช้งานจุดวาร์ปนะครับผมก็คืออยากไปตรงไหนล่ะอยากไปสมมติอยากไปท่าเรือโคอินบาเนี่ยก็กดตรงนี้นะผม นี่ตรงนี้นี่ตรงที่เป็นชื่อท่าเรือโคอินบาเนี่ยมันก็จะวาร์ปให้แล้วนะครับผมอ่ะก็อันนี้คือวิธีที่1นะครับผม นี่เรียบร้อยแล้วนะฮะต่อมานะครับผมวิธีที่2นะผมนั่นคือการเปิด World Map ขึ้นมานั่นเองนะผม Alternate W นะครับผมซึ่ง Alternate W เนี่ยสังเกตตรงมุมขวาล่างนะครับจะมีบอกว่าเอ้ยตำแหน่งนู้นนี้นั้นนะครับผมซึ่งเราสามารถกดวาร์ปตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าข้อแม้ของอันนี้ก็คือเราต้องเคยไปที่เมืองนั้นๆมาก่อนนะครับผมอย่างเช่นผมไม่เคยไปค่ายทหารบาฮามาเนี่ยผมจะวาร์ปไม่ได้นะครับนี่เห็นไหมครับยังไม่เคยไปพื้นที่นะครับผมแต่ถ้าเป็นพวกเมืองอุดเมืองโคอิมบาที่ผมเคยไปมาแล้วเนี่ยก็กดแล้วก็วาร์ปไปได้เลยเช่นกันนะฮะ โอเคเห็นไหมครับผม2วิธีผ่านไปง่ายๆนะครับผมต่อมาวิธีที่3นะครับผมวิธีที่3เนี่ยค่อนข้างจะดีกว่า2วิธีแรกหน่อยก็คือการเซฟวาร์ปนั่นเองนะผมกด Ctrl R นะฮะเมื่อกด Ctrl R เข้ามานะครับผมครั้งแรกเนี่ยมันจะโล่งๆไม่มีอะไรเลยนะครับผมวิธีการก็คือให้เราไปที่ map แบบนั้นนะครับผมแล้วเราก็กดตรงนี้ครับผมกดเซฟนะฮะมันก็จะเซฟวาร์ปเข้าไปในรายชื่อตรงนี้ให้นะครับผมเมื่อเราอยากจะวาร์ปกลับไปที่เดิมนะครับผมเราก็คือเลือกรายชื่อปุ๊บแล้วก็กดดำเนินการนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยเซฟไว้ที่ Bounty Hunter Guild นะครับก็กดดำเนินการปุ๊บมันก็จะวาร์ปให้เลยแบบนี้นะฮะเห็นไหมครับผมสะดวกนะผมซึ่งอันนี้เนี่ยแนะนำเลยว่าเวลาใครที่ไปทำ quest นะครับผมเกมนี้มันชอบให้เราเดินกลับไปที่ map เดิมนะฮะ เวลาไปทำ quest แบบไหนนะผมแนะนำว่า save warp ไว้ก่อนนะครับผมแล้วค่อย teleport กลับเมืองนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเอ้ยไปฆ่ามอนชุดหนึ่งเสร็จใช่ไหมครับผมให้กลับมาส่ง quest แล้วมันให้ไปฆ่าชุดใหม่ที่ map เดิมนะครับผมถ้าเราลืม save warp ไว้เนี่ยเดินกันขาลากเลยนะครับผมดังนั้นเวลาไปถึงเอาไปทำ quest แบบไหนเนี่ยก็ save warp map นั้นๆไว้ด้วยนะครับผมแล้ว warp พวกนี้ไม่ต้องกลัวนะครับผมมันลบได้นะฮะก็จิ้มที่รายชื่อครับผมแล้วกดลบทิ้งได้เลยนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนชื่อก็ได้นะคือสมมุติเวลาเรา save เนี่ยกด save ปุ๊บเห็นปะ มันจะมีตรงนี้ให้ใส่ชื่อได้นะผมมันจะมีชื่อ default ของมันเป็นชื่อ map นั่นแหละแล้วเราก็กด OK หรือว่าถ้าใครแบบอยากจะเปลี่ยนชื่อให้มันจำง่ายๆกว่านั้นก็แก้ได้นะครับผมส่วนไอ้ขึ้นบนลงล่างก็คือสลับรายชื่อขึ้นอ่ะอย่างเช่นเอาเนี้ยลงขึ้นมานะครับผมแบบนี้นะครับผมอันนี้ค่อนข้างใช้ง่ายนะฮะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการวาร์ปนะครับผม3วิธีผ่านไปนะครับผมอันนั้นสำหรับสายฟรีนะครับผมวิธีที่4นะครับผมก็คือตรงนี้นะฮะ กดตรง premium warp นะผมตรงที่เป็นรูปบ้านใต้แผนที่ตรงนี้นะครับพอมาถึง premium warp เนี่ยต้องไปใน map ที่เราเคยไปมาก่อนนะผมเช่นตัวแท่นบูชาคาทิล่าโบราณเนี่ยนะครับผมก็ต้องไปเปิด map มาก่อนมาถึงจะวาร์ปไปได้นะฮะ แล้วก็ถามว่าไอ้พรีเมียมเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมครับผมพรีเมียมเนี่ยคือกดเข้า cash shop ไปเลยครับผมมันจะมีอันนี้ที่เป็นบัตรวาร์ปฟรีอย่างเดียวนะครับผมกับตัวพรีเมียมนะครับผมหรือว่า Pioneer Premium ก็คือเป็น VIP อ่ะนะครับผม15 วันกับ30 วันนะผมซึ่งเวลาเราซื้อมาใช้เนี่ยก็จะได้บัตรวาร์ปฟรีด้วยนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากเอา VIP นะครับผมจะซื้อแต่บัตรวาร์ปฟรีก็ได้เช่นกันนะครับผมและก็แน่นอนนะครับใครจะเติมเงินก็อย่าลืมลิงก์เทปทูกันเวนะครับคุณได้บัตรกูได้ค่าขนมนะครับผมฝากด้วยนะฮะในการใช้งานไอ้ตัววาร์ปพรีเมียมเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกับเมื่อกี้เลยครับผมก็คือเราต้องเดินไป map นั้นๆก่อนนะผมจากนั้นก็กดนะครับผมแล้วมันก็จะมีให้เลือกนะครับผมอย่างเช่นไอ้ตัวแท่นบูชาเนี่ยก็จะมีอยู่4ชั้นนะครับผมเราก็เลือกเอาว่าเราจะไปชั้นไหนนะฮะสมมุติผมไปชั้น1อย่างเงี้ยกดไปนะครับ โอเคพอมาถึงชั้น1เนี่ยมันก็จะทำการวาร์ปมาให้ถึงที่เลยนะครับผมแล้วก็รู้สึกที่นี่เนี่ยเขาแนะนำว่าเป็นที่เก็บเลเวลที่ดีอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่เลเวลแบบ อยากมาฟาร์มตัวปล่อยตัวทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ที่นี่ค่อนข้างดีเพราะว่าตรงนู้นน่ะที่เขายืนอยู่นู้นน่ะมันเป็นที่ที่มอนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มอนเกิดเรื่อยๆนะครับผมฟาร์มดีฟาร์มดีนะฮะอ่ะโอเคครับผมก็ทั้งหมดนี้ก็เป็น4วิธีวาร์ปในเกม granado espada นะผมจริงๆมันมีพวกยิบย่อยอย่างเช่นพวกใบวาร์ปด้วยนะเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย กลับสู่โคมิลาแล้วเนี้ยแต่มันเป็นแบบ พวกใบวาร์ปกิจกรรมนะครับผมใครมีวิธีอื่นนอกจาก4วิธีนี้ก็ฝากคอมเมนต์มาแนะนำเพื่อนๆหน่อยนะครับผมเพราะผมเองก็เป็นมือใหม่เช่นกันนะฮะเพิ่งเล่นได้ไม่นานนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ